ในสมรภูมิการก่อการร้ายสากล ไม่มีใครไม่รู้จัก และไม่มีใครที่อยากเป็นศัตรูกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่หลายคนเทียบชั้นพวกเขากับ SEAL Team 6 อยู่บ่อยครั้ง เชิญพบกับพวกเขา มัจจุราชชาติอินทรี Delta Force ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราว เรามาทำความรู้จักชื่อหน่วยปฏิบัติการลับนี้กันก่อนครับ ถ้าจะเรียกให้เต็มยศเต็มศักดิ์ของหน่วยนี้จริงๆ ก็คือ First Special Force Operational Detachment หรือกองทหารปฏิบัติการกำลังพิเศษที่ 1 นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็น The Unit หรือ Task Force Green ก็ได้ แต่ชื่อที่คุ้นหูเราและดูเท่สุดๆ ก็คือ Delta Force นี่แหละครับ หากพูดถึงต้นกำเนิดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนี้ ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นน้องของหลายๆหน่วยครับ เพราะ Delta Force เพิ่งจะมีการก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี 1977 แต่แนวคิดที่เสนอต่อสภาอเมริกา มีมาก่อนหน้านั้นแล้วในช่วงทศวรรษที่ 60 โดยหัวหอกคนสำคัญที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นบิดาของ Delta Force ก็คือเจ้าหน้าที่กองกำลังพิเศษ Green Beret ของสหรัฐอเมริกานามว่าชาลส์ อาร์วิน เบควิทที่ได้ไปเรียนรู้ดูงานหน่วยปฏิบัติการพิเศษแดนผู้ดีอย่าง SAS ซึ่งเราได้ทำคลิปนำเสนอเรื่องราวกองกำลังนั้นไปแล้ว ผู้สนใจสามารถชมคลิปได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ครับ เบควิททำรายงานที่ระบุรายละเอียดและเสนอต่อรัฐบาล โดยไอเดียหลักของเขาคือสหรัฐอเมริกาควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีกองกำลังขนาดเล็กที่มีความสามารถพิเศษหลากหลาย มีความยืดหยุ่น ปรับตัวกับสถานการณ์สูง และมีอำนาจในการตัดสินใจดำเนินการด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามกว่าแนวคิดของเบควิทจะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง เวลาก็ล่วงเลยเข้าทศวรรษที่ 70 แล้ว ซึ่งคุณผู้ชมที่ติดตามคลิป GSG9 จะรู้ว่าในช่วงเวลานั้นภัยก่อการร้ายเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างเหตุการณ์สังหารหมู่โอลิมปิกที่เยอรมันทำให้เพนตากอนคิดว่าได้เวลาแล้วที่สหรัฐจะต้องไฟเขียวการก่อตั้งกองกำลังปฏิบัติการพิเศษเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายสากล โดยเบควิทและพันเอกโทมัสเฮนรี่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการร่างรายละเอียดการคัดคน แผนการฝึกหน้าที่ให้ Delta Force โดยพวกเขาขอเวลา 2 ปี นับจากการก่อตั้งในปี 1977 เพื่อเตรียมความพร้อมจน Delta Force ลงสนามแบบเต็มตัวปี 1979 ความจริงแล้วภารกิจที่ผ่านๆมาของ Delta Force ส่วนใหญ่ก็จะจัดอยู่ในชั้นความลับเหมือนหน่วยปฏิบัติการพิเศษอื่นๆครับที่ต้องรอเวลาพักใหญ่ๆ กว่าจะค่อยๆเผยออกมา แต่ก็มีบางปฏิบัติการที่มีการเปิดเผยผ่านสื่อ หรือมีเจ้าหน้าที่ของ Delta Force ออกมาเขียนหนังสือเล่าเอง ปฏิบัติการแรกของ Delta Force ในปี 1979 คือปฏิบัติการ Eagle Claw ครับแล้วก็นับเป็นรอยแผลในประวัติศาสตร์ Delta Force รวมถึงกองทัพสหรัฐเลยครับเรื่องของเรื่องก็คือประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ได้สั่งการลงมาให้ Delta Force และหน่วยที่เกี่ยวข้องช่วยตัวประกัน 52 คน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตของอเมริกา จากเงื้อมมือของกองกำลังผู้สนับสนุนการปฏิวัติอิหร่าน โดยพวกเขาใช้เวลาวางแผนกันหลายเดือน และกาปฏิทินเอาไว้ว่าจะเริ่มงานในคืนที่ 4 และ 25 เมษายนของปีต่อมา กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและล้มเหลวของปฏิบัติการนี้คือ พวกเขาจำเป็นต้องมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปลงจอดอย่างน้อย 6 ลำด้วยกัน แม้จะมีข้อถกเถียงกันต่อมาว่าใช้แค่ 4 ลำก็เพียงพอแล้ว อย่างไรก็ตามเฮลิคอปเตอร์ 8 ลำถูกส่งออกไป แต่มีเพียง 5 ลำเท่านั้นที่ไปถึงจุดหมายที่เรียกว่าฐาน Desert One ส่วนอีก 2 ลำนั้นติดปัญหาเครื่องยนต์ อีกลำที่เหลือติดอยู่ในพายุทะเลทราย เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นตามแผน ผู้บัญชาการภาคสนามจึงเสนอให้ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ ยกเลิกแผนปฏิบัติการนี้ แล้วนำกำลังพลทั้งหมดถอยกลับมา แต่โชคร้ายยังไม่จบลงแค่นั้น เพราะมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่บรรทุกเจ้าหน้าที่กับน้ำมันเชื้อเพลิงดิ่งพสุธาจนเกิดระเบิดทำให้พวกเขาสูญเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ในเครื่องบินลำนั้น อีกทั้งยังเป็นเหตุผลให้ผู้นำการปฏิวัติอิหร่าน ใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อว่านี่เป็นพลังแห่งพระผู้เป็นเจ้า ที่ส่งพายุทรายมาปกป้องพวกเขา ส่วนชะตากรรมของตัวประกันทั้ง 52 คนนั้น ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ ก็ใช้ทุกความพยายามในการช่วยเหลือในสมัยวาระของตน แต่เรื่องราวมาคลี่คลายเพียงไม่กี่นาที หลังจากที่เขาพ้นตำแหน่งว่าตัวประกันทั้งหมดถูกปล่อยตัวแล้ว ถือเป็นการสิ้นสุดการคุมขัง 444 วัน จากหายนะของปฏิบัติการครั้งนี้ได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนโฉมหน้าปฏิบัติการพิเศษครั้งใหญ่ครับ เกิดการก่อตั้งหน่วย Night Stalker ที่รับผิดชอบการสนับสนุนทางอากาศโดยเฉพาะ และหน่วยที่เป็นสุดยอดของสุดยอด SEAL ก็คือ SEAL Team 6 ที่ต่อมาเรียก DEVGRU ก็เกิดขึ้นมาในช่วงนี้แหละครับ ที่ตั้งชื่อว่าเป็นทีมที่ 6 ไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่ 6 จริงๆนะครับ แต่เป็นการตั้งชื่อเพื่อล่อลวงให้ศัตรูเข้าใจจำนวนผิดนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการก่อตั้งกองบัญชาการร่วมปฏิบัติการพิเศษ Joint Special Operations Command ที่จะมาเป็นร่มใหญ่คอยบัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐอีกทีหนึ่ง จากปฏิบัติการ Eagle Claw ครั้งนั้น Delta Force ยังคงดำเนินภารกิจต่อไป และสร้างผลงานจนได้รางวัลมากมาย ทั้งปฏิบัติการ Urgent Fury ปฏิบัติการ Just Cause ในปานามา หรือที่ใกล้ตัวกว่านั้นก็คือการบุกและไล่ล่าผู้นำกลุ่ม ISIS คืออบูบักอัลบักดาดีที่สุดท้ายตัดสินใจปลดระเบิดพลีชีพตัวเองกับลูกอีก 2 คน ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้แถลงข่าวยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองที่ทำเนียบขาวในเดือนตุลาคมปี 2019 ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว Delta Force ต่างยังไงกับ Navy SEALs ที่ลุงแซมเคยสังกัด โดยเฉพาะ SEAL Team 6 ความแตกต่างที่เราพอจะเห็นชัดเจนก็คือ 1. การคัดเลือกคน Delta Force จะคัดสมาชิกจากหน่วยต่างๆ ของกองทัพสหรัฐได้หมดครับ แต่จะเน้นหลักๆที่กองกำลังปฏิบัติการพิเศษขั้นสูง และกรมทหารจู่โจมที่ 75 ทำให้ Delta Force เป็นกองกำลังที่มีภูมิหลังของคนหลากหลาย ส่วน Navy SEAL จะคัดคนที่ผ่านหลักสูตรการทำลายล้างใต้น้ำขั้นพื้นฐานมา ยิ่ง SEAL Team 6 ที่คนมักหยิบมาเทียบกับ Delta Force ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้ได้ มักเป็นหน่วย SEAL หรือนักทำลายใต้น้ำมาก่อนอยู่แล้ว และนั่นนำไปสู่ความแตกต่างอย่างที่ 2 คือความถนัดในพื้นที่ปฏิบัติการ แม้ว่า Delta Force กับ SEAL Team 6 จะผ่านการฝึกที่โหดร้ายมาไม่ค่อยต่างกัน แต่ฝ่ายหลังดูจะมีภาษีมากกว่าในเรื่องการปฏิบัติการทางน้ำครับ เมื่อมีภารกิจที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญใต้น้ำ SEAL Team 6 มักจะได้รับหน้าที่นี้ไป แต่ถึงจะต่างกันทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นสุดยอดอาวุธของพญาอินทรีในการต่อต้านการก่อการร้าย เพราะ Delta Force และ SEAL Team 6 สามารถรับภารกิจที่เอาชีวิตไปเฉียดนรกได้ทั้งคู่ และต่างก็มีผลงานเป็นที่เชิดหน้าชูตา แถมสิ่งที่ทั้งสองทีมมีเหมือนกันก็คือ พวกเขาได้รับการผ่อนปรนเรื่องระเบียบการแต่งกายกับทรงผมเมื่อปฏิบัติหน้าที่ในต่างแดนครับ เพราะการแฝงตัวไปในแนวหลังข้าศึกก็เป็นเรื่องจำเป็นเช่นกัน สุดท้ายความท้าทายใหม่ๆ ที่ทั้งสองทีมต่างต้องรับมือนั่นคือ นอกจากการขุดคุ้ยของสื่อมวลชนแล้ว พวกเขายังต้องเฝ้าระวังการรั่วไหลของข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งนับวันดูจะยิ่งทวีความเข้มข้น ปฏิบัติการลับของพวกเขาก็เริ่มผ่านหูผ่านตาสาธารณชนมากขึ้นทุกที สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไร ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ